lò ra bát lời hả hả ra ra bát của dùa Kẹt ngay kể lucy kể nầy dùa dùa Đi dùa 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 Đi dùa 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 Đi là. Đi là อมได้แล้วลงกระปางไฟ่ได้ัดปไม่ได้ไม่ได้เัรไหนไม่ได้ถ้ามีก็ต้องิดนเอาลงท่กล้องเ็น่ายมันได้ยังไมอยา่ตา้าไงดีใจจัดีใงดีดีดีด้ดีดดไดี่ดดไดดดีดีดดดด่ดด้ด ม,มีมีดวงใจมีดวงใจันบ้านต่อสิชุดเปนเลยนะรุ่นนี้จะมีแม่เหล็กสามารถติดกับลวเหล็กได้หรือจ้าโอ้โหฟังก์ชันเพิ่มคุ้มคุ้มเลยสำหรับใครที่ไม่อยากแขวนก็สามารถติดกับลวเหล็กได้เลยนะคะทุกคนสนใจก็สั่งซื้อได้ที่ตะก,ก้าด้านซ้ายมือเลยนะ